ก็ฝันดีดีฝันไปใส่ด่างได้ปลาตัวใหญ่
บ่ค่ะ เริ่มแรกคุณตาสอเพิ่นนนทิยาตั้งกล้องมาทันคุณตาสอเพิ่นบอกว่าไก่ไม่รู้ไก่ใครไก่คนข้างบ้านหรือเปล่าเนาะ มาอยู่บ้านเพิ่นมาขาเดียวบ่ค่ะ
มาฮอดก็มายืนขาเดียวคือยังมันเจ็บขา
จ้า
ก็เลย หาซุ่ม
ไก่โตซ้ำใดไก่
ไก่ตัวประมาณโลนึงนี่แหละ
ไก่ตัวผู้หรือตัวเมีย
ประมาณ ไก่ตัวผู้
มายืนขาเดียวเก็บขา แล้วเฮ็ดจั่งใดมัน
มันเจ็บขามันโดนใส่ปอกขามา
จ้า
มายืนขาเดียวแล้ว เดี๋ยวเห็น เอ้า มันไก่ผู้ใดหลุดมากัดเสียขาดบ่ท่าน
อืม
ไปเบิ่งใกล้ๆมันบ่แม่นเสียมันเป็นปอกขา
ปอกขานี่มันคือไก่ตีไก่ส้นตัวนี้ใส่ปอกขาข้างฝั่งแดงฝั่งนั่นน่ะ
ไก่ป่วยบ่มีแห้งมันเจ็บขามันกระดูก
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็เลยจับมาก็แกะปอกขาออก
จ้า อ๋อนี่ปอก
ผู้ตูนซาดนะ
อันนี้ ถ้าสงสารเขา ปอกขาไก่
ไปเบิ่งปอกขาเพิ่นมีเลข
บ่ค่ะ เฮ้ย ตั้งว่าแท้
นี่แหละอุ๊ยขนลุกอีกแล้ว
คุณตาสอกำลังจะบอกว่าเพิ่นมาซื้อหยังหรือเปล่าเพิ่นมาให้โชคหรือเปล่า
จังว่านี่ล่ะแกะขา
ว้าย <laughs>
แกะขา
เลขหาบด้วยพี่น้อง FC เห็นอะไรไหมเป็นเลข010แล้วใกล้ไปไส
ไก่ก็ยังอยู่นี่ละยังปัวยังเลี้ยงอยู่นี่ละ อยู่ตูนซาด
บ่แน่เด้อเพิ่นอาจจะมาให้โชค
แม่น
010แม่นบ่ตาสอเห็นเป็นตัวใด
เห็นบ่
เนาะ อัน ย่านเป็นคือแม่ปูไหมแม่ปูมาเอามาหานนทิยา เป็นหนี้เป็นสินหลายก็เลยบอกว่าเอาเลขมาแบ่งปัน FC บ่มีเลข บ่ฝัน แล้วมีเลขหยังมีแม่ขาว มาบ่รู้มาทางใดนุ่งขาวสุดขาวมาบอกว่า คือหน้าคือเสาคือหมองแท้เป็นจั่งใดคือมาหนีหลายแท้ บ่ได้บอกเพิ่นได้เพิ่นรู้ได้จั่งใดว่าหนีหลาย เอาเลขอัน ปลดหนี้ไป เขียนให้637กับ72ออก37อีหลี นะ แล้วก็หาโตเพิ่นบ่เจอเลยบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นคนหรือเป็นเทวดา หนูว่าเอ้าว่ามันเทวดาแปลงกายมาติเราก็หาบ่เจอจนปัจจุบันหาไม่เจอเลย เนาะ ยังบ่ล่ะไก่บ่มันหายตัวนี้ล่ะติบ่มันเทวดาแปลงกายเป็นไก่มาบอกเลขบ่ตาซอ
ไก่ยังอยู่ยังเลี้ยงข้าวซุมื้อนี่ละ หาข้าวหาน้ำกิน
010เด้อพี่น้องไก่มาให้ พอเอาไอ้ปอกขาออกแล้วเพิ่นก็สบายแล้วแมันบ่
ก็
ดีขึ้นแมันบ่
น่าดีขึ้นดีขึ้น มันเจ็บมันปวดแล้วหนีมาไสบ่รู้
ไก่หลงเนาะ
แม่น
เออ
มันแต่ว่าเจ็บแล้วปวดแล้วยังก็แล้ว ยังบ่ทันได้เศร้าดอกว่า
จ้า
เจ็บมาหลายมือแล้วมั้ง
จ้า
จังหนีมา
อ๋อหลังจากไก่มาอยู่นำแล้วฝันดีแม่นบ่ค่ะ
หาหมอเพิง ฝันดีว่าไปใส่ด่าง
จ้า
ด่างเนี้ยมาถือป่าตัวใหญ่จนได้อุ้มได้ป่าตัวนั้นน่ะ
ปลาหยังอ่ะ
มัน ในความฝัน
จ้าในความฝันเป็นปลาหยัง คือโตใหญ่
มันที่เป็นป่าทะเล มันป่าคือยังป่ากระเบน
จ้าจ้าจ้า
อุ้มขึ้นป่ากระบอดินเด้อ ก็ไป
ได้ง่ายได้ง่ายๆเลย
ได้ง่ายๆ
คือฝันดีแท้
มาสะโดยดีว่าไงซะ
จ้า
บ่ดิ้นบ่ฝืน เราไปว่างไว้ แล้วก็ไปปลดออก ก็ไปขาย
อืม
ปลาตัวนี้มันแพงเนี่ยสั่นมันมีคนท่วงนะ
จ้า
แพง แพงเท่าไหร่กูรู้แล้วว่าเขาแพงตาเอาไปขายก็ได้เงินมากำหนึ่ง
จ้า จ้า
เขาให้เงินมาค่าป่าตัวนั้น
เงินหยังเงินแบ่งพันแบ่ง
แบ่งร้อยแบ่งแดงๆแบ่งร้อย
ร้อย อืม
ไอ้จนปึกบนใหญ่น่ะ
จ้าฝันดีเนาะ
ป่าตัวนั้นมันสิแพงจังเขาว่า
จ้า
ก็ได้มา ใส่กระเป๋าดีใจ
จ้าจ้า
นั่นว่าได้เมื่อเมืองไกลมาฝันจังสี่
ฝั นว่าได้ปลานี่ได้เลขได้เขียนเลขไว้บ่
นะ
ได้เขียนเลขไว้บ่
บ่
ก็คือเลขไก่นี่บ่
นั่น
อืมคันตัดนี่ก็
มันสิเลขไกลเขาหรือ
สิตัด 0 0 1 1 0 0 0เนาะ
เลข เนี่ย โอ
มันสิเลข้ไก่เขาหรือเลขที่ปล่อยไปคลิปแรก
แม่นนี่แหละนั้น
ถ้าปล่อยไปคลิปแรกถ้าหนูจำบ่ผิดมันเป็น67กับนกบอกเลขเนาะนกบอกเลข
ไอ้ มุกบอกเลขก็249
อืม ก็บ่รู้ว่าจะ
กับ 67
กับ67เนาะ
กับ44แล้วงวดก่อนวะ
จ้า
คิดก่อน
แม่น แต่ว่าฝันว่าได้ปลาตัวใหญ่นี่ บ่ตีใส่บ่บ่ตีบ่ว่าได้ปลานี่
จังหวะนี่แหละมันคือกี่หลายโตแล้ว
อืม ปลากับแปดเนาะ
ไก่ยืนขาเดียวมันสิบอก1991บ่
อ๋อ
พ่อยังไม่ยืนแต่ขาเดียวนึงว่าเจ็บขานะ
ปัจจุบันนี้ก็ยืนขาเดียว
ก็ยืนแน่แล้วก็เศร้าแน่ยืนแน่เศร้าแน่เพราะเอาตัวนี้ออกแล้วนะ
ยืนสองขาเลย
สองขา
ว้าย <laughs> มันบ่เป็น09ติเพราะว่าเพิ่นเอาปอกขาเป็นวงกลมใส่แต่ว่ามันมีเลขอยู่แล้วเนาะมันก็บ่ตียากเลยเนาะ
แม่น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 
โอ้จักสิวางได้ล่ะพี่น้อง
แต่ว่ามันเก่านี่งามหรือเก่าเก่าต้องมา
อืม
คิดก่อนก็ให้เก่าคิดนี่ก็บ่ได้ให้เก่า ที่จริงไก่มาหานี่มันต้องเป็นเก่า
เนาะต้องเป็นเก้ามาเนาะ
ไก่ยืนขาเดียว มันจะเป็นเก้าหนึ่งหรือเก้าหยังนี่ละ
บ่ ยืนขาเดียวที่ว่าขาเพิ่นมีปอกไหมเก้าเก้าหนึ่งบ่เก้าบ่เป็น9190บ่
แม่น กับนี่ยาเลยล่ะสองตัวนี่ล่ะ
เนาะ แต่ว่าที่ฝันว่าได้ปลานี่บ่ตีใส่เลขเลย ว่าเลขเข้าแล้ว แม่นบ่
คิด
บ่เข้าคลิปแรกก็เข้าเลขไก่ก็เลยบ่อยากตีใส่เลข
ก็อยากตีนะแต่ว่าจะเขียนจังได
อยากตีว่าตัวใดตีว่าตัวใด
ตีว่า68คือเก่านะ
อ๋อปลาตัวใหญ่ตี68บ่บ่มัน98บ่ <laughs> โอ้ปลาเป็น8คุณตาสอเป็น6 68
เออปัญหาส่งท้ายอยู่ว่าจังได
อ๋อ68ฝันได้ปลา ฝันได้ปลา ฝันได้ปลาเนาะตี68ก็ตีได้นะเนาะคันหนูฝันหนูว่าหนูถือเลขนี่ว่าเลขเข้าแล้วฝันได้จังซี่
มันฝันได้จังซี่
คันฝันว่าได้นะได้โลดได้ปลาได้ปูได้สิ่งได้ของอะได้
ได้
แต่ว่าเลขอยู่ใกล้นั่น010เด้อค่ะเลขอยู่ขาไก่ ไก่มาหาไก่เก็บขาแล้วอยู่ปอกขาไก่ไก่มี อยู่ขาเพิ่นมีปอกขาแล้วมีเลข010คุณตาสอเขียนไว้010แล้วก็ฝันว่าได้ปลาตัวใหญ่ ฝันว่าได้ปลาตัวใหญ่นี่เพิ่นตีปลาเป็น8คุณตาสอเป็น6เพราะว่าอายุเพิ่นหลัก6เพิ่นตี68หนูว่าสิเว้าหยังเนาะเอาล่ะไก่มันมีปอกขาบ่ได้ตี90บ่บ่ได้ตี90 91บ่
นั่นน่ะ
คือย่าน
เกี่ยวเขียนลงไปเขียนนี่จังได ที่หลายตัวเลย
เนาะ เพิ่นย่างขาเดียวมา ก็เลยตี91เพิ่นย่างมาขาเดียว91แล้วขาเพิ่นขาหนึ่งมีปอกขาก็เลยตี90 91
ขา91นี่เคยออกเคยบอกถือได้91นี่แม่นเนาะ
แม่นแม่น
แต่สอเคยบอกถือ
ไก่ขาเดียว บ่แม่นว่าเลขบ่แม่นว่าเลขออกแล้วไก่หายน่ะ หายไปเลยล่ะ
หายก็ แล้วแต่
เพื่อเทวดาเป็น
เพราะว่าได้ซอยแล้วนะ
ได้ซอย
ได้ซอยชีวิตนึงแล้ว นี่ทรมานสงสัยทรมานเนี่ย
มันก็สิเก็บแล้วยิ่งหนาวยิ่งมีแนวมาหัดขาเนาะ
แม่น
มีแนวมารัดขาไว้เก็บอ้าวพี่น้องไก่ขาเดียว ใส่ปอกขามาพันตี9091อันนี้เป็นความจริงไม่ใช่ฝัน สำหรับฝันว่าได้ปลาตัวใหญ่เพิ่นตี68เลขยุขาใกล้เป็น010แล้วก็ตัดหาย01 10 00นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือไปเที่ยวประเทศลาวเด้อพี่น้องเลขแปลกๆเลขบ่สวยมันจะไปประเทศลาวนะคะ นกมาบอกเลขอีบ่โค้งสุดท้าย ไปเลย
บอกอยู่แต่ บ่ได้สนใจฟังบ่ออก
แสดงว่าบ่เว้าเป็นโตก็มาเรื่อยๆแต่ว่าบ่เว้าเป็นโตคือมื้อนั้น
ก็คือนกก็มาคู่มือแต่ว่าบ่เป็นตัว
เอ้านกสองโตที่มาบอกเพิ่นสิจับอยู่คือนี่
นี่ละอยู่นี่นะนี่นะ
จะเป็นผัวเมียคันโตอื่นบ่แม่นแม่จอยเคยเว้าอยู่บ้านหลังนี้มันสิมัน เพิ่นเคยผูกกล้วยไว้ให้มันกินนะ
นั่งไปตลอด
ไปกรุงเทพ
ไปทำงานนี่ไปยัง
ไปธุระ นู่นไปกรุงเทพเดี๋ยวก็มาวันอาทิตย์ ถึงวันจันทร์ประมาณนี้ล่ะ ไปว่านนี่ ก็เลยได้ไปถ่ายมาถ่ายคลิปคนเดียว อ้าวสรุปว่าในคลิปนี้มีแนวทางของคุณตาสอมีสำเนียนะคะเลขยุขาไก่010ตัดหาย0110กับ00ฝันว่าได้ปลาตัวใหญ่ จนได้อุ้มเอาไปขายได้เงินหลายนะคะมันตี68นะคะคุณตาสอเป็น6ปลาเป็น8หรือพี่น้อง FC จะตีได้หลายก็นี่คอมเมนต์นะคะสำหรับไก่ขาเดียวมีปอกขายุกขาไก่เพิ่นจะตี90กับ91นะคะ ขอบคุณคุณตาซอหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีกันแนวทางของคุณตาซอนะคะ
ครับโชคดีนานๆทุกคนทุกคนเด้อ
เมื่อใดไม่จ้อยสิมา
ยังบ่รู้ครับ
อยู่กรุงเทพบ่หนาวเด้เนาะ
ยังบ่รู้
อยู่บ้านเฮาหนาวแต่เก่าอยู่กรุงเทพบ่หนาวเด้ คนละบรรยากาศเลย